สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม isekaichroniclelightandmagic Fantasy วันนี้นะครับจะมาแจกโค้ดทั้งหมดที่มีอยู่ในเกม แล้วก็ แนะนำการจัดทีมสำหรับมือใหม่ และการจัดทีมสำหรับเผ่าจักรวรรดิ เริ่มต้นจัดทีมยังไงนะครับ อันดับแรกครับผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ โค้ดก็ปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะ อัปเดตเรื่อยๆครับผม วิธีเติมโค้ดก็มาที่รูปโปรไฟล์ครับ แลกเปลี่ยนครับ กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปครับผมวิธีการจัดทัพสำหรับมือใหม่นะครับ ให้เราเข้ามาที่ฮีโร่ครับ แล้วก็แนะนำตรงนี้เลยครับ เราจะเจอระบบแนะนำการจัดทีมนะครับ ก็จะมี แนะนำมือใหม่นะครับ แนะนำเลื่อนขั้นนะครับ พวกนี้นะ ก็จะรวมเผ่านะครับ ส่วนมากผมว่าเกมนี้มันจะอวยไปที่เผ่าจักรวรรดิมากกว่านะครับ ดูนะครับ แนะนำมือใหม่ เห็นปะ จักรวรรดิ5ตัวเลย เผ่าอื่นไม่มีนะ สำหรับมือใหม่นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับดูตรงนี้เลยผ่านด่านผ่านหอคอยครับผมก็กดเข้าไปนะครับ แนะนำการจัดทัพนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผู้กล้ากิลครับอันนี้ครับ เห็นไหมแนะนำมือใหม่ จักรวรรดิตั้ง4ตัว แล้วก็เผ่าสีแดงตรงนี้ตัวเดียว นี่ครับเห็นไหมส่วนมากจะจักรวรรดินะครับจะเยอะกว่าเพื่อนนะ นี่ครับแนะนำมือใหม่นะ ส่วนมากนะครับมือใหม่ก็ จะเน้นไปที่เผ่าจักรวรรดินะ นี่ครับเห็นไหม5ตัวนะครับเผ่าจักรวรรดิทั้งหมดเลยนะ ลองจัดดูตามนี้นะครับ นะครับถ้าใครมีธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดนะครับ แนะนำให้จัด ธาตุมืดสัก3ตัวนะครับธาตุแสง2ตัวนะอันนี้ผมแนะนำนะครับไม่งั้นถ้าใครมีนักข้ามเวลานะครับโอดินนะก็เอาลงนะครับตัวนี้เป็นตัวแท้งนะครับแล้วก็ตัวทำ damage นะครับที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมนะครับ ถ้าใครยังไม่มีตัวธาตุแสงหรือว่าธาตุมืดก็นี่ครับ แนะนำจัดทีมตามที่ระบบเขาแนะนำได้เลยนะครับ ต่อไปครับการจัดทีมของเผ่าจักรวรรดินะครับในช่วงแรกๆนะ แนะนำนะครับให้วางนโปเลียนครับเป็นตัวแท้งแล้วก็ตัวทำ damage นะครับ แล้วก็ตัว support นะครับ ปู่ชิโรนี่นะครับหรือว่าไนติงเกลนะครับอันนี้ผมไม่มีไนติงเกลนะครับผมใช้เป็น ปู่ชิโรนี่แทนนะครับ แล้วก็ ตัวว่องไว
さあ、狩りの
ว่องไวผมใช้ตัวนี้ครับ
さあ。
ตัวฟรีนะตัวนี้นะ แล้วก็จูเลียสครับอีกตัวหนึ่ง จูเลียตก็ตัวฟรีเหมือนกันนะ ว่องไวใส่2ตัวครับ แล้วก็ support 1ตัวนะ แล้วก็ตัวแท้ง บวก damage นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ damage นะครับตัว damage นะครับ ผมใช้เป็น
星々のもとに
สเตลแลนนะครับ
様の最も
ตัวนี้นะ เพราะว่าผมไม่มีตัวทำ damage ตัวอื่นนะครับ แล้วก็สลับใช้กับตัวนี้ครับ
強さこそ真の無敵に心の強さ。
มาการเร็ตนะครับ เพราะว่ามาการเร็ตนะครับจะมี skill ทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็เด้งเลือดให้ตัวเองนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ แต่อันนี้ผมใช้เป็นสเตลแลนนะครับ
最も
มาครับลอง
になること。
รีวิวให้ดูเลยละกัน นี่ครับ เห็นไหมครับ ผ่านแบบง่ายๆครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำการจัดทีมสำหรับมือใหม่ แล้วก็ การจัด ทีมของเผ่าจักรวรรดิในช่วงแรกๆนะครับ ควรจัดตัวไหนนะครับ เล่นผ่านด่านยาวๆครับ แล้วก็แจกโค้ดทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอเล่นเกม isekaichroniclelightandmagic Fantasy อย่างสนุกนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ